อ่ะนะครับ ขออนุญาตเนาะนะครับ นี่นะครับเป็น เพื่อนผมนะครับที่เขาส่ง มาให้ว่าเอ้ยอย่างนี้นะ เรา โดนอย่างนี้อย่างนี้นะเราโดนแบบ โดนบิดอีกแล้วนะอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ขอเตือนน้องๆนะครับ ที่ติดตามผมอยู่นะครับ จะแลกรหัส หรือ จะขายรหัสหรือจะซื้อรหัส ต้องระวังนะครับ แต่ถ้าไม่อยากโดนเกรียน โดนโกงแบบนี้นะครับ ก็ฝากติดตามผมได้นะครับ ก็คือเพื่อนมันก็โดนมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็ขอฝากเป็นอุทาหรณ์ให้น้องๆด้วยนะครับ รักทุกคนครับ ถึงทำ ช่องแจก ID สดๆให้กับทุกคนครับ นะครับ เพื่อนผมมันก็เพิ่งโดนมาเหมือนกันนะครับ ก็ระวังตัวกันด้วยนะครับ อันตรายเนาะนะครับ ถ้ารหัสลูกรักอย่าปล่อยเลยนะครับ เก็บไว้ดีกว่านะครับ นี่แหละครับสังคมเกมนะครับ เพื่อนผมมันเพิ่งโดนมานะครับ มันก็ส่งมาให้ผมช่วยหน่อยอะไรอย่างนี้ลงให้หน่อยประจานเลยอะไรอย่างนี้โอเคครับจัดให้เลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละนะครับ ก็ขอบคุณด้วยนะครับ เพื่อนที่ส่งมาให้ เพื่อจะเตือนสติน้องๆ ถ้าผมนี่แหละครับ ผมไม่กล้าแลกเปลี่ยนเพราะอย่างนี้ ผมไม่กล้าซื้อขาย เพราะอย่างนี้นะครับ อันตรายครับ ระวังกันด้วยนะครับ ก็ ถ้าใครอยากได้ ID สดๆ ดีๆ ก็ปั้นๆ หน่อยๆ ก็ติดตามช่องผมได้เนาะขอขอบคุณทุกคนมากครับ แค่นี้ครับ